คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง หมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะก็มาเจอกันเย็นเลยนะทุกคนก็อยู่กันหน้าเกมสาวถ้ำนะ มากันในช่วงเวลาแจ็คพ็อตไทม์นะเพิ่งเริ่มเลยนะทุกคนมาเร็วมาก อ่ะคุณอะไรก็ได้นะแจ้งเข้ามาเนาะก็แจ้งทั้งสองกลุ่มเลยนะยังไม่มีใครเล่นเนาะเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มนะทุกคน อ่ะก็ ให้ดูช่วง รอบบ่ายก่อนแล้วกันนะ เหมือนเดิมนะทุกคนกลุ่ม แจ็คพ็อตไทม์ นะก็จะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แจ้งเกมที่มีโอกาสแตกดีที่สุดในเวลานั้นๆนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ 100% เนาะ อ่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนด้านล่างเหมือนเดิมเลยโอเคถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคนไป let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุน500บาทนะ วันนี้ก็ดูเหมือนสาวถ้ำก็จะค่อนข้างมานะทุกคนแต่ว่าเราก็ไม่ได้เล่นนะ ว่าจะซื้อฟรีสักหน่อยนะ เข้าเองไปเลยไม่ต้องซื้อ มา สวยเค โอ้โห ยังได้อยู่ยังได้เคอยู่ สวย96บาท เคช่องแรก เจ อุ้ยได้ว่ะ 10เอาได้เค ไหลอยู่นะทุกคนได้เยอะด้วยนะ600อ่ะถือว่าได้กำไรนะยังเหลืออีก8หมุน7หมุน เกลือซะงั้น อ่ะ460สุดท้าย ว้าว 1,100 อ่ะโอเคก็ถือว่าได้กำไรค่อนข้าง พอใช้ได้ค่อนข้างพอใช้ได้ ก็600นะทุกคนกำไร ไม้นี้ก็ยังได้อยู่นะ 10ได้เหี้ย เคช่องแรกสวย ยังได้อยู่ว่ะ ไอ้หัวชมพู848อ่ะดอกแรกก็ปาไป800แล้วจ้า เจ โอ้โห ไอ้เหี้ย900อ่ะก็ยังดีนะไม่ขาดทุน จัดต่อเลยนะรัวๆ เสียดายได้แค่คูณ2ไอ้ม่วง ได้เค 2,000ไป 2,000ไป โอ้โห โอ้โหอีกร้อยอีกร้อยเดียว โอ้โหเฮีย โอ้โห ไม่ถึง2,000ว่ะทุกคน622กำไร200เจ ยังได้อยู่ โอ้โหไอ้เฮียไม้นี้ขาดทุนไว้ โอ้โห148 บาท ให้ตายเถอะ โอ้โห เอ อื้อหือ โอ้โห เอ้ย2 บาท 40ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห 5ตัว เค เอ้ย อ่ะ288ยังเหลืออยู่9หมุนนะ เอช่องแรก อื้อหือ อื้อหือ เค เอ้ยยังได้อยู่ โอเค ไม้นี้ ก็ได้กำไรอยู่นะ สวย ต่อเลยนะ <laughs> จริงๆก็ควรจะพอได้แล้วนะ แต่ว่า มันคาใจว่ามันต้องได้อีกนะทุกคน มันต้องได้เยอะกว่านี้ดิ โอ้โห สุดท้ายเหี้ย 21 บาทเหี้ย โอ้โห เกินไปว่ะ เขียวโอ้โห ไอ้เขียว โอ้โห 56 บาท จ่ายมาได้เนาะ56 บาทเฮีย คิว โอ้ย 222อ่ะ อีกไม้หนึ่งแล้วกันนะ เค โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย38 บาท พอแล้วนะทุกคน ทุน500นะ 1,800นะ ไม่หยุดนะ ตามนั้นแหละนะทุกคนเหลืออยู่300เซ็งเลย อ่ะทุกคนพอแค่นี้ดีกว่านะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ หมกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะสำหรับวันนี้หมกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย